สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับรีวิว การ์ดจออีกเช่นเคยครับ กับตัวนี้ ZOTAC Gaming X กับ SPIDER-MAN นะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ แปดจิก เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องว่า จะมีอะไรกันบ้างนะครับ เหมือนกันกับตัว ที ไอ เลยนะครับ ตัวนี้จะมี กล่อง ในเป็นลวดลายของไอ้แมงมุม ข้างในครับก็จะเป็น เอกสาร แล้วก็สติกเกอร์เอาไว้สะสมนะครับ ติดกับการ์ดจอ อันนี้เป็นสติกเกอร์เอาไว้แปะกับ ตัวของพัดลมนะครับ แล้วก็จะมี figure ตัวนี้เลย figure ของ SPIDER-MAN นะครับ เรามาแกะให้ ดูว่าจะมีตัวอะไรอยู่ข้างในบ้าง โอเค โอ้ นี่นะครับ จะเป็น figure ตัวนี้เนาะ นี่ของเราได้มาเป็นตัวนี้ เป็นตัวสีน้ำเงิน อย่างนี้นะครับ นี่ เท่ๆแบบนี้เลย ต่อไปเราจะมาดูการ์ดจอนะครับ ว่าเป็นยังไง การ์ดจอตัวนี้จะเหมือนกับ ซีรีส์สามเลยนะครับ คล้ายๆกับซีรีส์สามเลย นี่เนาะสติกเกอร์ที่เอามาแปะ ก็ นี่ คล้ายๆกันเลยนะครับ backplate เหมือนกันเลย แต่ว่าตรงนี้จะมีเป็นสีสีเนาะสี ออกฟ้าๆเขียวๆเนาะ ตัวนี้ก็จะไม่มีวอยนะครับ นี่ จะไม่มีแม่เหล็กแปะด้านหลังเหมือนกับตัว ที ไอ แต่ก็ สวยอยู่ ได้ของแถมเยอะ เอาสติกเกอร์พวกนี้มาแปะตกแต่งได้ ก็ประมาณนี้ครับกับ สี่ศูนย์หกศูนย์ SPIDER-MAN ไว้เจอกันตัวต่อไปครับผม